สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ โอ้โห ตอนนี้อยู่กับผม
ใช่ แหนมตุ้ม
พายแหนมตุ้ม เปลี่ยนชื่อไหมหรอบ่ ไม่ใช่มิ่งมงคลเหรอคะ
เจ้า เปลี่ยนเป็นแหนมตุ้มแล้ว
โอ้
เหมือนแหนมเหลือเกิน
พา ยแหนมตุ้มโอ้
เหมือนแหนมเหลือเกิน ช้างอะไรเหมือนแหนมเหลือเกิน
แปลกเนาะค่ะเนาะโอ้ยหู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 
อ้าว
โอ้ยหูหู พายแหนมตุ้มอยู่เฉยๆลูก
เราจะผูกโซ่ให้ก่อน
โอ้ย
เอา แล้วคุณ
จะไปไหนจะไปไหนครับจะไปไหน
จะไปออกกำลังกายครับผม
โอ
แล้วคุณจะพากันย่างไปใส่เนี่ย
้มาค่ะ จะพาแม่ๆนะคะเดินออกกำลังกายเดินเที่ยว น้องมิ่งจะพาทัวร์ รอบหมู่บ้านนะคะ
ครับผม จนไปจนครับ ตุ้ม เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเมื่อกี้เดี๋ยวต้องไปก๊อปเอาใน YouTube ของคุณยาย
<laughs> ใช่
ร้องแรงมาก
แบบว่าโอ้ร้องแบบร้องแบบ เหมือนดีใจ ดีใจหรือว่างอนก็ไม่รู้นะคะ <laughs>
เครียดหรือไม่เป็นน้ำ เอา สงสัยเครียดมาไม่ให้ไปน้ำบ้าง
ตาเงินวะบ่แม่นมีออเดอร์ติ มูนี่คือมาอยู่นี่
ครับก่อนดิโอ้
มีอ่อยบ่น้อตาเงินวะ
นี่ สุกไร่ไปหาเราเหรอ สงสัยจริง
ส่องตูดนะคะส่องตูด
สงสัย ไม่ได้เติมเน็ต
ช้างน้อยก่อนนะคะแม่
เอา ดู
<laughs> ส่องตูดช้างน้อยก่อน ไป พร้อมแล้วไปไปไป
ไปเก็บ ไป
มาเลยครับแม่มาเลยแม่มาเลยแม่
ไป ใกล้ๆอยู่นะ ช่วยนั่งอยู่ นี่นะ เดี๋ยวไปทางผีทางผี ไปทางผีโป่งมาผีดีกว่า มันจะบ่สะท้อน ว้างซะจนตกใจเบิดบ้าน เอาซะจนดีอยู่คุณตาบ่เรียนมาเบิ่งว่าเป็นหยังวะ สร้างเป็นหยังวะตีกันบ่วะ ถ้าแม่นบ่มีคนอยู่นี่คือสิตายายคือสิเรียนหันคักวะ จะว่าบ่ เรียนเด้
ถ้าคุณยายไม่ได้ไลฟ์อยู่ตรงนี้ก็คิดว่า
เป็นหยังแท้ๆ
น่าจะเป็นอะไรแน่ๆนะ
เออ คือสิเรียนบักคักเลยอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใช่เหมือน คนคัก ขนาดกินมื้อละ400 500โลเองเด้คืออ้วนแท้ กินแค่วันละ300-400 โลอ่ะ
อร่อยไหมคะคุณแม่ คุณแม่กินไปเดินไปนะคะ
กินอาหารแค่วันละ300-400โลโอ้โหทำไมถึงอ้วนขนาดนี้
แม่บอกว่าเดินออกกำลังกายนะคะ แต่ว่ากินไปเดินไปนะคะ
มามามา
ฮันเดตังหาโลตังหา
ตั้งอา ตั้งอา มาบ้านนี่เลยจะเข้าเนี่ย มาบ้านจะเข้าเนี่ย
ไหนไหนไหนขอ
มาพี่จะเข้าเนี่ย
อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เออตันแล้วอะไรขี่รถนะพี่คน
มาเร็วขอบ้านนะ ผ่านผ่านผ่าน
เขามาบ้านก่อนตันหยาเร็ว
ดู
โอเคครับผม
ถ้ามีคนเดินด้วยนี่ คนเดินด้วยนี่ขออย่างเดียวเลย
หุ่
ใช่ไหม
นซ้ำกันเลย
<laughs> หุ่นเท่ากันเลยใช่ไหม
มันสีก็จอบบ่สีก็จอบไป
เนี่ย
บ่เหลือ มิด เนี่ย
บ่ต้องถึงบ่เดี๋ยวกินอยู่
มิดหัว ผมพอดีไป เห็นแต่ผมเหรอมั้ง
เอ้า
ผมเจ้าคือขาวหลายเด้
ย้อนสีเนาะย้อนสี
เขาเลยนี่ เขาโอ้ยอม
เจ้าใส่หน้ากากแค่หยัง
เออ
ฮะ
ป้องกัน
ป้องกันไม่ได้
ยันบ่ยันมิ่งเหม็นปาก ก็ได้แปลงเขียวมาเดี๋ยวนี้เขาว่า เนาะ
บ่เหม็นปากบ่มีเหม็นปาก ช่วย
หรือว่าเหม็นปากนี่
นี่
เป็นหยังเนาะนั่นน่ะ
ครับผม ผ่านผ่านมันมาผ่าน
ให้งัวบ่ ให้งัวเลยสั่ง
ไปข้างน้อย
โอ้มันหก เปิดทางโอ้ เป็นไงผู้บ่าวอ่ะ ผู้บ่าวหน่อย ธรรมดา
คุณแม่ยิ้มตลอดเลยคุณแม่คุณลูกยิ้มตลอดเลย ยิ้มสวยไปพูดแล้วไส้
เหลือ ผู้ใดผู้มาเดี๋ยวห้องแอบก่อน โอ้โหให้เพิ่นมา
อ่ะหลบหลบหลบ
โอ้เอาไป
หลบหลบหลบเฮ้ยแอบครับแอบกันแม่ แอบกัน
หมอ
ดู
ไปเลยไปเลยไปเลย ชิบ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  ชิบชิบ
เพื่อนเพื่อน เบาหน่อย
ไอ้นี้ต้องเลยบอก
ไป แล้ว ซ้ำกันครับ
เร็ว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  หาเพื่อนไหมหาเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนเร็ว
เขา ช่วงยังไงเนี่ย
เดี๋ยวยาวไม่ขึ้น ตกใจว่าเวลาเจอหมา
ฮะ
เจอหมา
ไหนมาอยู่ไหน
กับกระต่ายกระต่ายตัวใหญ่กว่าสั่ง กระต่ายบ้านสั่งเป็นจังซี่
เดี๋ยวพาน้องมิ่งไปเจอกับม้านะคะ เป็นทอยเลยนี่
บ่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจำไปแล้วอุ้ยอุ้ยขึ้นถนนแล้ววิ่งอย่างเดียวเลย ขึ้นถนนแล้ววิ่งอย่างเดียวเลยครับ ผู้ใดโทรมา084ฮะ ค่ะบรรยากาศช่วงเย็นเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้บรรยากาศดีนะฝนไม่ตกนะคะ โอ้โห อีหยัง
ยางเลย
วิ่งว่าอีหยังแม่ วิ่งบอกเสียงสูงเลยนะคะ
โอ้เดินอยู่ได้เดินขาหลังได้ทุกคน
ตาเอ๋ มาเร็ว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  มามามา เร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะคะแม่แม่จัดสวนด้วยนะคะ มาเที่ยวมาถ่ายรูป
เกี่ยวนะ เรียก
เซลฟี่นะคะสวยๆเลยนะคะแม่แม่
ว่าแล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
การที่เดียว
ไอ้แสบของเรา สวัสดีครับสวัสดีครับ เกิดเรื่องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
อย่าเล่นไป
เข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ